ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานหัดแปลเท่านั้น แล้วก็หัดพากย์ด้วยนะ ถ้า Jirachi ทำพลาดตรงไหน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้จี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อ้าว ฝากสวัสดีคุณพ่อของฮาคุจิคุงด้วยนะ
ครับ
เออเออคือเออ
เอ๊ะ
คุณฮากุจิ
มีอะไรหรอ จะฝากอะไรหรือเปล่า
เออ
หืม
เออไปไปดีมาดีนะเออ
อะ เออ
เออ เอ๊ะ
อืมฮึม
คือว่า ไปดีมาดีนะคะ คุณฮาคุจิ
<laughs> ครับ ไปก่อนนะครับ คุณโคยุกิ
ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ขอโทษครับ ผมขอโทษนะครับ คุณโคยุกิ ผมขอโทษ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ คุณฮาคุจิ